ในเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักชายคนนี้ลุงพล ทุกอริยาบถของลุงพลมักเป็นที่จับตามองของโลกโซเชียล แม้กระทั่งแปรงฟันหรือกินข้าว ถ้าวันหนึ่งลุงพลได้มีหนังเป็นของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มผู้จริงใจคนนี้จะเป็นอย่างไร เราได้จัดทำมาให้ท่านรับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชิญทัศนาครับท่าน
ข้าวเช้ากับไข่ดาวแจ่วบองจ้า อาหารจานด่วน
กระดาษอิหยังวะ
กระดาษอิหยัง เอามาเบิ่งนำแหน่
ไปเนี่ยเจ้าเบิ่งน้ำ เดี๋ยวข่อยเปิดเบิ่งก่อน
หยุดพล ส่งรหัสลับมาเดี๋ยวนี้
แตน เฮาอยู่กินกันมาหลายปีข่อยเพิ่งฮู้ว่าเจ้าก็เป็นสายลับที่เขาส่งมาข่อยบ่มีทางเอารหัสลับนี่ให้องค์กรเจ้าเด็ดขาดแตน
ตายเถอะลุงพล
แตน
เจ้าสิบอกรหัสลับข้อยบ่
รหัสลับก็คือ เต่างอย สาวเต่างอยหลอคอยอายเต่างอยหลอคอยอายเต่างอยหลอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย อุ้ย นี่ยังตกลงมาน่ะ ไปเบิ่งกันน่ะ มือ นี่หยังน้อตกลงมาเนี่ย ไข่บ่เนี่ย มันตกลงมาจากไหนเนี่ย
ไข่เฮาคือจั่งเบิดล่ะ ไปเอามาแต่ไสพล
เอา หมู่บ้านข่อยไปเห็น ไข่มันตกลงมาจากฟ้ามื้อนี้ข่อยเลยเอามาทอดลองเบิ่งมันก็แซ่บอยู่เด้อล่ะยังไข่บ้านเฮาเนี่ย
มันอันตรายเดะ กินไปทั่วทีป
บ่เป็นหยังหรอก
Amazing
กินเป็นตาแซ่บแท้น้อ ลุงพล
แซ่บแล้วเนาะที่รักแซ่บไปเลย
เอ้า เอาน้ำมาแต่ไสบัดนี้
เอ้า กระน้ำที่อยู่ศาลนั่นเด้เห็นมันว่างอยู่นั่นข่อยก็หยิบมากินเท่านั้นตัว กินบ่ป้าแตน
เอาไปไว้หม้องเก่าเลย คนเขาเอามาถวายปู่ตา
แม่นหยัง โอ้ยมันบ่มีอิหยังดอกบ่มีปัญหาอิหยังดอกกะลาขอน้ำเพิ่นมาแก้แค้นซื่อๆ
ขออนุญาตปู่เพิ่นแล้วบ่ เดี๋ยวปู่เพิ่นว่าเดะ
บ่เป็นหยังหรอกนะ
พลพลเป็นหยังพลพลพลเป็นหยังพลลุงพลลุงพลเป็นหยัง ลุงพล
โอ้ยแขนเขา
โอ้ย กูคือเบื่อไข่ดาวจานนี้เด้ มื้อวานก็คือจั่งหัวแต่กินไป มื้อนี้ก็ไข่ดาวอีกแล้วบ่
พล พล พล
ฮะ อิหยังเฒ่า
แนมหยังคักแท้ เจ้าเบื่อไข่ดาวของข้อยแล้วแม่นบ่
เอาล่ะ เฒ่าอันนี้ อ่านใจกูได้บ่น้อ
โอ้ยไผสิไปเบื่อไข่ดาวเจ้า เอาซิมเบิ่ง แซ่บแซ่บ
โอ้ย กูบ่น่าไปท้วงมันเลย มื้อใดมื้อใดกูก็กินแต่ไข่ดาว เบื่อเดะ
เอ้า นี่เจ้าปฏิเสธไม่ตีข้อยบ่นี่
อื้อหือ เบิ่งทรงแล้ว เจ้าก็คือสิเบื่อไข่ดาวคือข้อยแม่นบ่เฒ่า
กินจักคำก็คงสิบ่ฮากแตกดอก
สาวเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่างอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย